กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนน็อกทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์น็อตตี้เจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น็อตตี้พารวยนะครับอันนี้บ่าวแม็กโอ้ยโมแมนนะครับ <laughs> หยอกนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์น็อตตี้วิบวับนอนนอกนะครับเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น็อตตี้พารวยเจ้าของเพจออนน็อตสิทธิ์ปูใหญ่นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาให้แนวทางรัฐบาลลาวเอ้ยลาวไม่ต้องหันลิ้นรัฐบาลลาว รัฐบาลเวียดนามหรือฮานอยนั่นเอง ฮานอยเมื่อวานนะครับโอ้โหสุยปิดปัดพุดพุดเลยลาวนะครับวันนี้มาแก้มือวันนี้เน้นๆครับผม วันนี้อาจารย์จะให้แบบเน้นๆเน้นฟันเม็ดเดียวนะครับวันนี้เน้นฟันเม็ดเดียวเน้นเอาเงินเน้นเอาโชคเน้นเอาลาภ เน้นเอาก้อย นะครับเน้นเอาต้มไม่ใช่ละนะเน้นเอาลาภลาภในที่นี้ก็คือโชคลาภวาสนาเงินทองนะครับใครที่กดแชร์คลิปนี้ใครที่ดูคลิปนี้ใครที่คอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์น็อตตี้ คนคนนั้นจะถูกหวยเพราะว่าคุณทำด้วยใจจากศรัทธานะครับอ่ะเอาปากกากระดาษขึ้นมาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ วันนี้นี่เคอีเช้านะครับสามตัวแตกตรงๆสี่ศูนย์แปดได้คนละในกลุ่มได้คนละ สี่หมื่นแปดพัน ได้คนละ เก้าหมื่น ก็มี นะครับคนละ สี่หมื่นห้าพัน ก็มี นะครับ หุ้นเนี่ยอาจารย์จะวางในห้อง วี ไอ พี เท่านั้นนะครับแล้วก็หน้าเพจหน้าเพจจะลงช้าหน่อยแต่ว่าในห้อง วี ไอ พี ไม่ต้องรอเวลา ใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี ครับ วันนี้โปรโมชั่นนะครับน้ำปลาร้าออนอตตี้นะครับลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท ได้เข้าห้องแต่วันนี้ก็สามขวดก็ได้เข้าห้องหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ถ้าเอาเป็นลังก็ยิ่งดีนะครับเดี๋ยวอาจารย์ปักลิงก์ให้เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะโอเคฮานอยวันนี้เดี๋ยวเอาตัวเด่นไปเลยพิเศษไม่ทันพิเศษต้องในห้อง วี ไอ พี เท่านั้นนะจ๊ะ นอนน้อยนิดหนึ่งนะน้องนะ ฮานอยวันนี้ฟันเก้ารูดเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เก้าสาม เก้าหก หกสาม เก้าหนึ่ง เก้าแปด แล้วก็เก้าสอง ฟังอีกครั้งเก้าสาม เก้าหก หกสาม เก้าหนึ่ง เก้าแปดแล้วก็เก้าสองสามตัวมีเก้าสามหก เก้าสามหนึ่ง เก้าสามแปด เก้าสามหกเก้าสามหนึ่ง เก้าสามแปดครับอย่าลืมตัดสามหก สามหนึ่งแล้วก็สามแปดเล่นเม็ดเดียวตัวฟันวันนี้ฟันเก้าสาม สามเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ระวังสามหกด้วยมันจะกลับหัว อืม สำหรับลาวนะครับลาวพัฒนานะออกสองทุ่มนะจันทร์พุธศุกร์นะ ก็ ลาววันนี้เด่นเจ็ดฟันเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดศูนย์ฟังอีกครั้งย้ำอีกทีเจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดกี่ <laughs> เจ็ดสี่ <laughs> แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ สามตัวมีเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดศูนย์ฟังอีกครั้งเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดหก แล้วก็เจ็ดแปดศูนย์อย่าลืมตัดแปดสองตัดแปดหกแล้วก็ตัดแปดศูนย์เล่นด้วย แปดสอง แปดหก แปดศูนย์ สี่ตัวลาวเจ็ดแปดศูนย์สี่อ่าเจ็ด แปด ศูนย์แล้วก็สี่นะครับนี่คือสี่ตัวลาว นะฮะเม็ดเดียวฟันเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังเข้าห้อง วี พี น้ำปลาร้าหนึ่งลังให้เข้าห้อง วี พี เอาสามขวดก็ได้เข้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับฝากแชร์ให้อาจารย์น็อตตี้ใครรักใครศรัทธาก็ฝากแชร์ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มาอัดคลิปแต่ก็มาให้เหมือนเดิมนะครับวิบวับนอนนอกเหมือนเดิมครับสวัสดีทุกคนครับ